ค้นหาเราได้ทาง YouTube นะคะ ใส่ในช่องค้นหาพิมพ์คำว่าสำนักพิมพ์บ้านแม่มด ภาษาไทยนะคะ และก็อย่าลืมกด subscribe เพื่อติดตามผลงานของพวกเราด้วยค่ะ นอกจากนี้เราก็อัปโหลดวิดีโอคลิปโหราศาสตร์ในช่องทางต่างๆนะคะ เช่น Reel TikTok Instagram นะคะ ชื่อภัณธิภร วงษ์จันทร์เพ็ญ สะกดเป็นภาษาอังกฤษนะคะ ขอบคุณมากค่ะ
สวัสดีค่ะ ภัณธิภร วงษ์จันทร์เพ็ญ สำหรับคลิปวิดีโอนี้เราถือโอกาสอำลาแล้วก็ปิดซีรีส์รำลึกถึงอาจารย์พลตรีบุนนาคทองเนียมนะคะ ซึ่งเป็นผลงานที่ดิฉันได้มีโอกาสสัมภาษณ์และก็พูดคุยกับอาจารย์พลตรีบุนนาคทองเนียมในเรื่องต่างๆที่เกี่ยวข้องกับโหราศาสตร์ โดยเฉพาะโหราศาสตร์ภาคคำนวณนะคะแล้วก็ได้จัดทำเป็นคลิปวิดีโอสั้นๆในแต่ละตอน ซึ่งทางสำนักพิมพ์บ้านแม่มดได้มีการโพสต์คลิปนี้รำลึกถึงท่านอาจารย์พลตรีบุนนาคทองเนียมทุกๆวันพฤหัสรวมทั้งสิ้น สามสิบเก้า อี พี ก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าคลิปแต่ละคลิปนั้นทุกท่านอาจจะเข้าใจว่าเป็นเนื้อหาที่ยาก แต่หากทุกท่านได้มีโอกาสค่อยๆฟังก็ท่านจะได้รับรู้ถึงผลงานของท่านอาจารย์พลตรีบุนนาค รวมถึง การตั้งใจในการศึกษาหาความรู้และความมุ่งมั่นในการศึกษาค้นคว้าโหราศาสตร์ภาคคำนวณ แล้วก็การเขียนโปรแกรมด้วยตัวท่านเอง เพราะว่าอาจารย์ท่านศึกษาจากตำราที่มีอยู่ รวมถึงการฝากลูกศิษย์ที่มีโอกาสเดินทางไปต่างประเทศให้ซื้อตำราโหราศาสตร์มาให้ กว่าที่ท่านอาจารย์จะได้รับก็หลายเดือน เพราะว่ากว่าลูกศิษย์นั้น จะนำกลับมา เพราะว่าอาจารย์ท่านเคยเล่าว่าลูกศิษย์ท่านเป็นนายทหารเรือ แล้วก็ต้องออกล่องเรือไป แล้วก็มีโอกาสไปยังต่างประเทศ ทั้งนี้ทั้งหมดดิฉันได้มีโอกาสเห็นความวิริยะ ความอุตสาหะ ความมุ่งมั่น และก็แน่วแน่ที่อาจารย์พลตรีบุนนาคทองเนียมนั้น เวลาที่ท่านศึกษาค้นคว้าอะไรท่านทำจริง ทดลองจริง แล้วก็เรียนรู้ แล้วก็ผลงานต่างๆที่เอกสารเก่าๆ ดิฉันได้มีโอกาสเห็น เลคเชอร์ รวมถึงชีตต่างๆที่อาจารย์ทำไว้ ตั้งแต่ที่ท่านเริ่มศึกษาจนสำเร็จเป็นโปรแกรมชนิดต่างๆ ก็หวังว่าการที่ทุกท่านได้มีโอกาสเข้าชมคลิปวิดีโอต่างๆนั้น จะได้สัมผัสถึงอาจารย์พลตรีบุนนาคในด้านต่างๆ โดยเฉพาะอย่างยิ่งความเป็นครูโหร แล้วก็ความผลงานของท่านต่างๆที่ได้ฝากเราไว้ทั้งผลงานการเขียนโปรแกรม แล้วก็ความรู้ต่างๆที่ทางสำนักพิมพ์บ้านแม่มดได้จัดทำในรูปแบบวิดีโอ ดิฉันในนามสำนักพิมพ์บ้านแม่มดขอขอบพระคุณทุกๆท่านที่มีโอกาสเข้ามาติดตามชม คลิปวิดีโอรำลึกถึงอาจารย์พลตรีบุนนาคทองเนียม รวมถึงคลิปวิดีโอซีรีส์ต่างๆในแต่ละแพลตฟอร์มของพวกเรา ก็ขอให้ทุกท่านเป็นกำลังใจกับทีมงานโดยการกด subscribe เลือกเมนูกระดิ่งอ ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามผลงานของพวกเรานะคะ สวัสดีค่ะ